วันนี้เสนอเมนู แกงหน่อไม้ดองใส่หมูสับนะคะ ใส่ใบแมงลัก แกงแบบบ้านๆ แกงยอนะคะเพื่อนค่ะ แกงยอบ้านยายน้องค่ะ <coughs> เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมาก มีแต่น้ำปลาร้ากับผงนัวและน้ำปลา แกงหน่อไม้ส้มนะคะ บ้านยายน้องฮ้องหน่อไม้ส้ม ภาษากลางเพิ่นฮ้องหน่อไม้ดอง <coughs> ส้มดีค่ะเพื่อนค่ะ เสียงรถก็สิดังเลยนะคะ เวลายายน้องอัดคลิป บ้านอยู่ติดถนนใหญ่นะคะเพื่อนค่ะ น้ำเดือดแล้ว ใส่หมูสับลงไป สุนพริกนะคะ ของวัน <coughs> ใส่หมูสับลงไป แกงหน่อไม้ดองใส่หมูสับนะคะ เดี๋ยวตุ๋นหมูให้สุกก่อน ตื่นเช้ามาก็ต้องทำอาหารกินนะคะเพื่อนค่ะ นี่แหละค่ะ แกงยอๆ บ้านยายน้องล่ะค่ะ แซ่บแน่นอนนะคะ แกงยอ แกงหน่อไม้ส้มใส่หมูสับ ใส่ไก่ก็แซ่บนะคะเพื่อนค่ะ แต่ช่วงนี้ยายน้องเบื่อไก่ค่ะ เป็นช่วงๆ ไป ช่วงใดเบื่อไก่เบื่อหมูก็ว่าไป เบื่อไก่ก็กินหมู เบื่อหมูก็กินไก่ หมูสุกแล้ว หมูสุก 80% พระเอกของยายน้องอยู่นี่ค่ะ หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้มนั่นเอง ใส่ลงไปจุกๆ เลย ต้องเพิ่มน้ำค่ะ เดี๋ยวต้มอัน ให้น้ำนัวหน่อไม้ดองออกเยอะๆนะคะ หน่อไม้ส้มนะคะ ใส่กะทิก็อร่อยนะคะเพื่อน แต่ยายน้องไม่ใส่กะทิ ใส่เป็นแกงธรรมดา แกงบ้านๆ ยายน้องก็จะปรุงไปเลยนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึง กลัวเค็ม เพราะว่าหน่อไม้ดองเขาใส่ปลาร้าไปด้วย น้ำปลาร้านะคะ ใส่แค่นี้ก่อน เพราะหน่อไม้ดองเขาก็นัวนะคะเพื่อนๆค่ะ อันไหนไม่พอเราก็ปรุงทีหลังนะคะ จัดไป ผงนัว ใส่ไปตามความนัวของตัวเอง จัดไป ก็รอนะคะ รอเขาสุกมากๆ เราก็ใส่ตามด้วยใบแมงลัก ว้าว หอมค่ะ หอมมาก เดี๋ยวยายน้องตุ๋นก่อนนะคะ ตุ๋นให้น้ำนัวของหน่อไม้ดองออกก่อนค่ะ น่าจะอร่อยละ น่าจะพอแล้ว น้ำปลาร้าและน้ำปลาและผงชูรส หอมเชียว กี่นาทีแล้วเนาะ 5 นาทีแล้วค่ะเพื่อนจ๋า เดือดเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ใบแมงลักกัน หน่อไม้กะสุกเร็วอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเขาอันเฮ็ดมาบางนะคะ นี่ค่ะ หมูยายน้องกะสุกไวอยู่ เพราะว่ามันเป็นหมูสับนะคะ ไม่ใช่ไก่ โอ้ หอมหน่อไม้ดอง คนได้ค่ะ พอน้ำเดือดแล้วยายน้องใส่หมูลงไป ไม่มีคาวนะคะ คาวเดียวหมด ยายน้องอยากกินหน่อไม้ดองค่ะ ยายน้องก็เลยจัด เสร็จเรียบร้อยไหนชิมดูก่อน ว้าว เดือนางเดือ เข้าครัวง่ายๆสไตล์ยายน้องนะคะเพื่อน แซ่บเช่นเดิมค่ะ ชิมก่อนค่ะ เดี๋ยว ให้น้ำเขา โอ้ แซ่บแน่นอนค่ะ โอ้ พอเลยค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว นัวหน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้ดองนัวๆ ใบแมงลักใส่ลงไป จุกๆไปเลย นี่แหละค่ะความอร่อย แกงหน่อไม้ส้มใส่หน่อไม้ ใส่ใบแมงลัก แซ่บแน่นอนค่ะเพื่อนจ๋า หอมแล้วค่ะ เครื่องปรุงบ่เยอะนะคะ ใส่แค่นี้แหละค่ะ แซ่บแน่นอน เมนูบ้านๆ ที่แสนอร่อย เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลย ขอบคุณนะคะเพื่อนค่ะ เลิฟเลิฟเลิฟ ที่ชมคลิปยายน้องอะค่ะ